สวัสดี สวัสดี โอเค นี่ก็คือวงจรของเรานั่นเอง ตอนนี้เรามีบอร์ด Arduino เป็นรุ่น Uno นะคะรุ่น Uno เท่านั้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่น Uno เท่านั้น แต่อันนี้เป็นรุ่น Uno อะไม่มี Geno พูดถึงอย่างนั้น อันนี้ก็คือฐาน 9 โวลต์นะคะ เสียบเข้าไปที่บอร์ด ก็คือไฟฟ้าของบอร์ดตัวนี้ ของ โมดูลตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ มันดูตรงนี้กัน จะเห็นว่ามันมีไฟอยู่ตรงนี้ เมื่อเราพูดอะไรเข้าไปที่โมดูลตัวนี้ โมดูลตัวนี้ มันจะไฟ ส่งไฟนี้จะกระพริบนี่เห็นไหมจะกระพริบ ถ้าแบบชัดๆก็จะเป็นอย่างนี้ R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  อย่างนี้นะคะ แล้วก็มันจะส่งเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ โอเค ต่อไปก็คือ เราจะมาทำแบบเพลงกัน ก็คือพูดเพลงฮาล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 า